ครับก็สวัสดี เอฟ ซี ครับวันนี้นะครับก็ขอตอบคอมเมนต์งัดกันกับร้านอะไหล่สักนิดนึงนะครับในเรื่องของชุดซ่อมปั๊มดิสเบรกนะครับชุดซ่อมปั๊มดิสเบรกโดยเวลาที่เราไปซื้อนะโดยเวลาที่เราไปซื้อเขาจะบอกมาว่าเวฟร้อยสิบไอใช้ร่วมกันกับของ มีโอฟีโน่นะร้อยสิบไอใหม่เขาบอกว่าใช้ร่วมกันกับของ มีโอฟีโน่อืมนะทำไมมันพูดอย่างนั้นล่ะนะครับทั้งๆที่มันไม่สามารถใช้ร่วมกันได้เต็มประสิทธิภาพนะครับทำไมมันถึงใช้ร่วมกันอ่าไม่เต็มประสิทธิภาพอ่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะอันนี้เป็นของฟีโน่นะอ่าเป็นของฟีโน่ถ้าหากว่าเราดูเผินๆมันก็เหมือนกันเลยกับของเวฟร้อยสิบไออันนี้ร้อยสิบไอนะเนี่ยเขาพิมพ์มาชัดเจนนะร้อยสิบไอใหม่นะตัวนี้นะถ้าเราดูผิวเผินนะอ่าเห็นไหมเราดูผิวเผินเหมือนกันเลยเหมือนกันนะเหมือนกันนะถ้าเราดูผิวเผินมันก็เหมือนกันแหละนะเห็นไหมอ่าแต่ทีนี้นะครับการที่เราบอกมาว่าเอ๊ะมันไม่สามารถใช้ร่วมกันได้อย่าไปใช้ร่วมกันเลยนะมันมีเหตุผลดังต่อไปนี้นะครับถ้าหากว่าเราใช้ผิดรุ่นถ้าเราใช้ผิดรุ่นแน่นอนเบรกรุ่นหนึ่งนะรุ่นหนึ่งมันจะเป็นเบรกต่ำนะอีกรุ่นหนึ่งมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเบรกค้างอ่าล้อฝืดนะอ่าถ้าเราใช้ผิดนะทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับอ้าวเดี๋ยวเราเทียบให้ดูนะเราเทียบให้ดูนะอ่าเดี๋ยวเราเทียบให้ดูนะอ่าดูดีๆนะดูดีๆนะอ่าอันนี้หัวเท่ากันนะหัวเท่ากันนะเห็นไหมอยู่ในตำแหน่งเท่ากันนะหัวเท่ากันนะอ่าดูดีๆในตำแหน่งนี้หัวเท่ากันนะแต่ดูตรงซินดูตรงซินดูตรงซินดีๆดูตรงซินดีๆนะครับดูตรงซินดีๆซินตัวนอกไอ้ซินตัวนอกเห็นไหมเห็นไหมตัวซินเนี่ยซินตัวนอกเห็นไหมเห็นความต่างหรือยังมันสั้นมันยาวกว่ากันเห็นไหมความต่างนั่นหมายความว่าเวลาที่เราเอาไปใช้ผิดรุ่นเนี่ยไอ้รูน้ำมันเนี่ยรูน้ำมันรูน้ำมันลงมาเนี่ยรูน้ำมันรูน้ำมันมันลงมาตรงหน้าซินรูน้ำมันมันลงมาตรงหน้าซินทีนี้ถ้าซินมันอยู่ชิดกันถ้าซินมันอยู่ชิดกันกับซินตัวในโอเคเบรกคุณจะสูงแต่ถ้าซินมันอยู่ห่างจากรูน้ำมันเบรกเวลาเรากดปั๊บมันดันไปน้ำมันเครื่องอ่าน้ำมันเบรกมันดันกลับปั๊มมันกลายเป็นเบรกต่ำถ้าเราใส่ผิดอันดับแรกเลยมีเบรกสูงเบรกต่ำแน่นอนนะอันไหนใกล้อันไหนใกล้รูน้ำมันลงมากที่สุดอันนั้นเบรกจะสูงนะอ่าอันไหนไกลเบรกจะต่ำทีนี้ถ้าเราใส่ผิดรุ่นล่ะถ้าเราไปใส่ผิดรุ่นปั๊บอ่าสมมุติว่าเวฟเนี่ยมันสั้นกว่ารูน้ำมันอยู่หน้าซินอ่าเวฟมันสั้นกว่ารูน้ำมันอยู่หน้าซินแต่เอาของฟีโน่ไปใส่เวฟล่ะอ้าวซินตัวนี้มันไปปิดรูน้ำมันไว้ครึ่งหนึ่งแล้ว นะซีลมันไปปิดรูน้ำมันไว้ หรือว่าอาจจะปิดอยู่ครึ่งนึงปิ่มๆแล้วล่ะ ทีนี้ปัญหาเกิดเลยเวลาที่เราอัดน้ำมันเบรกลงไปเนี่ย เวลาที่เราอัดน้ำมันเบรกลงไปนะ เราปล่อยเบรกปั๊บน้ำมันมันคืนไม่ทันแล้วทีนี้นะครับ น้ำมันมันคืนไม่ทันเพราะว่าไอซีลเนี่ยมันไปปิดรูน้ำมันเบรกอยู่นะ รูน้ำมันเบรกที่แม่ปั๊มอ่ะมันจะมีรูด้านบนนะ อ่าดูดีๆนะครับ เวลาใส่ดังนั้นร้านอะไรฝากไว้ด้วยนะ ให้ขายตรงรุ่นสักนิดนึงเพราะว่ามันยาวไม่เท่ากัน มันยาวไม่เท่ากันเนี่ยฟีโน่กับเวฟเนี่ยเห็นไหมคุณก็ดูกันเอาเนี่ย มันต่างกันอยู่นะครับอ่ามันต่างกันอยู่นะ ชัดเจนนะ มันยาวกว่ากันนะอ่าดังนั้นซีลมันมีโอกาสเอาใส่ผิดรุ่นเนี่ยซีลมันมีโอกาสที่จะไปปิด ช่องทางกลับของน้ำมัน ช่องทางน้ำมันลง มันมีผลต่อเบรกสูงเบรกต่ำนะ ถ้าน้ำมันคืนไม่ทันนะเบรกมันจะฝืดด้วยนะล้อหน้ามันจะฝืดนะ อันนี้ฝากไว้ให้คิดนะฟีโน่มันจะยาวกว่าเวฟนิดนึงนะครึ่งมิลหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยนะครับ ถ้าเราเทียบกันดีๆเนี่ยมันยาวกว่านะครับ มันไม่ได้เท่ากันนะครับ ทุกท่านนะอ่าเทียบยังไงมันก็ยาวกว่าอยู่ดีแหละนะครับ เทียบยังไงมันก็ยาวกว่าเนี่ยเห็นไหมล่ะ เนี่ยนะเทียบยังไงมันก็ยาวกว่านะ เนี่ยเราเทียบข้อกลางเลยก็ได้เนี่ยเห็นไหม อ่ามันยาวกว่ากันนะครับ ทุกท่านนะซีลมันยาวออกไปนั่นหมายความว่าอ่าตำแหน่งของรูน้ำมันลงจากปั๊มอ่ะ มันต่างกันอยู่แล้วใส่ผิดมีปัญหาตามหลังมาแน่นอนนะครับคลิปนี้จบไว้เท่านี้เอาไปเป็นอ่าแนวคิดแนวทางก็แล้วกันอย่าคิดว่ามันเหมือนกันแล้วมันจะใส่กันได้นะ